ทีนี้เรามาดูต่อครับรุ่นที่ไปเซปังอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็กลับมาที่บุรีรัมย์บางแสนและมีพีระด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถึงจะกลับมาบุรีรัมย์คือ TA2 ของเรานั่นเอง
Tier 2
จริงๆแล้วรถรุ่นนี้ปีนี้อย่างที่บอกว่าเป็นปีแรกที่มาเปลี่ยนมารูปแบบการแข่งขันมาเป็น 1 ชั่วโมงแต่ละคนก็หามือโปรมาขับกันเยอะ
1 ชั่วโมง
อย่างยกตัวอย่างเบอร์ 11 นะฮะ Gregory Bennett ได้มือดีก็คือมือทอง จาก FIA ก็คือ
โกเลย
Maxim Juice
แม็กซิมจูส
มาร่วมทำการแข่งขันนะครับ Maxim Juice ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะวันเสาร์ที่เซปังที่
อืม
1 วันอาทิตย์ที่ 2แต่มีเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คือ
อืม
เบอร์ 97 ซึ่งเป็น เจ้าชายสองพระองค์จากมาเลกับจากยะโฮบารูนะฮะ
อ๋อ Prince ครับ ครับ
สองพระองค์นี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าวันเสาร์แลกหมัดกับเบอร์ 11 เกรกอรี่กับแม็กซิมจูสด้วยการมาเป็นที่ 2 ในวันเสาร์
ครับ
วันอาทิตย์สอยกลับมาเป็นที่1 นะฮะเพราะฉะนั้นคะแนนเท่ากันละนะฮะแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าพอมาสนาม
อืม
3-4 เนี่ย ติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมทำการแข่งขัน
อืม
ที่บุรีรัมย์ได้เจ้าชายทั้งสองพระองค์ติดภารกิจนะจึงไม่มีคะแนนสะสม เบอร์ 11 ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่วันเสาร์จบที่ 4 นะครับในขณะที่เริ่มเห็น แววในการเปลี่ยนตัวของนักแข่งในรุ่นเบอร์ 29 นะครับมาจับคู่ pairing กันใหม่ ได้พอลมาโนกับเจเลน
ครับ
เด็กหนุ่มอายุ
อืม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 
16 จากออสเตรเลีย
ครับ
นะฮะนิวซีแลนด์โทษทีมาร่วมทำการแข่งขัน
จากนิวซีแลนด์ ครับ
นะฮะวันเสาร์จบที่ 1 ที่บุรีรัมย์วันอาทิตย์จบที่ 3 นะครับ
อืม
ในขณะที่เบอร์ 15 นะครับ วันเสาร์จบ ที่ 2 วันอาทิตย์จบที่ 1 เบอร์ 11 ไม่สู้จะดีนักเพราะว่าวันอาทิตย์ไม่จบการแข่งขัน
ครับ
เช่นเดียวกัน ประสบอุบัติเหตุแล้วก็รถหมุนไปอยู่ใน gravel trap นะฮะออกมาไม่ได้
อ่า
เมื่อได้รับการลากจูงออกมาก็แน่นอนเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่สามารถทำการแข่งขันต่อได้นะครับ
ครับ
สินจาก PT กับจ้ำกรันสุภพงศ์นะฮะวันอาทิตย์โชว์ฟอร์มร้อนแรงที่บุรีรัมย์จบเป็นที่2นะครับ
ครับ อืมอืม
สนุกมากครับการแข่งขันในวันนั้นถ้าเกิดย้อนกลับไปดูภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความ ยอมรับแล้วก็ตอบรับอย่างดีจากผู้ชมเพราะว่าอย่างว่านะรถมันเสียงมันเล้าแล้วก็
ซุ้มเสียงนะ
action มันเยอะรถมันไหล
แอคชั่นรถคันใหญ่ๆแล้วก็ไล่แซงกันนะครับ
ครับคันใหญ่ๆ American style ใช่ฮะบี้กันจนตั้งแต่ต้นจนจบ พอมาที่ สนามบางแสนเนี่ย เบอร์29ก็ยังคงฉายแวว เด็ดๆเลยเสามาที่ 1 อาทิตย์นะฮะเสามาที่1อาทิตย์
ครับ
มาที่ 1 1ซ้อนเลยเบอร์29ก็คือพอลมาโนกับเจเลน
อือหือ
ถ้าเราจำกันได้ดีเนี่ยขับเคี่ยวกับเบอร์88เบอร์88เนี่ยในตั้งแต่สนามที่2เป็นต้นไปเนี่ย เครกคอลิสได้ นำเพื่อนสตีฟโอเว่นนักแข่งซุปเปอร์คาร์ V8
ครับ
จากออสเตรเลียมาร่วมทีมนะครับ
อืม
บี้กันตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ หนุ่มน้อยเจเลนนี่ก็ไม่น้อยหน้าเลย ทั้งที่โดนมือโปรอย่างสตีฟโอเว่นไล่ท้ายอยู่ก็ยัง set lap record ได้
อืม
ในวันอาทิตย์รอบท้ายๆซะด้วยทั้งแต่อย่างว่าบางแสน มันไม่ค่อยกินยาง
ครับ
ฮะมันสไลด์ไม่ได้สไลด์ก็กำแพงนะฮะ
อ่า มันต้องอ่อมๆเดินนะเดินเต็มไม่ได้ครับ
แล้ว แต่ละคันเดินเต็มไม่ได้ก็ต้องออมคันเร่งไว้หน่อยนะฮะ เราเริ่มจะเห็นแล้วล่ะว่าถ้า ไปเยือนที่พีระ ในสนาม7และ8ถ้าเบอร์29ยังคง แสดงความร้อนแรงได้ขนาดนี้เนี่ย แชมป์ ไม่น่าจะไปไกล และก็เป็นเช่นนั้นเพราะว่าในวันเสาร์และอาทิตย์ได้ที่2ทั้ง2วันเลย
อืม
นะฮะคะแนนเนี่ย เห็นแล้วว่า ถ้ามาที่บุรีรัมย์ในสนามสุดท้ายแล้วก็ทำได้ดี จบการแข่งขันทั้ง2วันเนี่ยแชมป์ 100%
ลอยลำ
นะครับแล้วก็เหนือความเคลื่อนหมาย มาถึงบุรีรัมย์ปลายเดือนตุลาที่ผ่านมาซัดที่1 2วันเลยเสาร์อาทิตย์
อืม ตามคาด
ใสๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใสๆเลยไม่มีข้อครหาแล้วว่าที่ชนะมาเนี่ยอาจจะดวงหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่ามาสนามสุดท้ายถึงแม้ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการที่จะต้องจบขนาดที่ 1 แต่ไม่มีรอมชอมนะฮะก็
ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไป หัวเต็ม
หวดเต็ม
นะครับ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นแชมป์ที่
ในรุ่น TA2
ใสสะอาดนะครับในรุ่น TA2 นะครับ ไม่เพียงแต่ได้แชมป์ประเภทบุคคลประเภททีมก็ยังได้แชมป์ไปด้วยในภายใต้ชื่อทีมคือ Tech Pro Idemitsu Racing
เทคโปรอิเดมิสึเรซิ่ง
นะครับ ก็ได้รับการสปอนเซอร์จาก Tech Pro แล้วก็
น้ำมันเครื่องอิเดมิสึ
Idemitsu ครับผมน้ำมันเครื่องหล่อลื่น ทั้งหล่อแล้วก็ลื่นด้วย
ครับ
ครับผมครับ <laughs> ครับผม
มาเดินไปนี่ล้มแย่เลยนะครับ อ่ะผ่านไปแล้ว 3รุ่น
โอเค ครับผม3รุ่นแล้วนะครับ